ครับผมและในที่สุดนะครับเราสองคนนะครับก็ได้เจอต้นไม้นะครับที่เป็นต้นไม้ตัวเอกทั้งสองคนนะครับที่ปีนขึ้นไปเก็บว่าวนะครับในเรื่องของแมนสรวงนะครับผมแต่ทีเนี้ยสถานที่บริเวณตรงนี้ครับอามรู้สึกว่าจะมีต้นพุทราเยอะมากเลยครับพี่ทำไมถึงต้องมีต้นพุทราครับผม
ครับผม ใช่ครับน้องอาร์ม คืออย่างนี้ครับน้องอาร์มถ้าเราย้อนไปถึงอ่าย้อนประวัติศาสตร์ไปถึงเมื่อครั้งที่สมเด็จพระนเรศวรเนี่ย
ครับ ครับผม
ท่านออกทำศึก
อ๋อ
นะครับแล้วก็อ่าระหว่างที่ท่านทำศึกเนี่ยช้างของพระองค์ท่านเนี่ยถอย
ครับ อื
คือถ้าเรารู้จักกันในพายภูเขาทองหรือว่าก้านกล้วยเนี่ยนะครับก็
ม อ่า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 ครับผม
ถอยครับเหมือนว่าโดนช้างของฝ่ายอีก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 ฝ่ายหนึ่งเนี่ยโจมตีเข้ามา
อ๋อก็คือเหมือนล้มไปใช่ไหมครับอ๋ออ๋ออ๋อ
ใช่ใช่ครับแล้วก็ก็คือถอยหลังไปเสร็จแล้วเนี่ยืนะครับก็เอ่อช้างของพระองค์ท่านเนี่ยก็ถอยไปยันกับตอพุทรา
อ ม ครับผม อ๋อก็คือต้นพุทราใช่ไหมครับที่มันตายไปแล้วใช่ไหมครับอ๋อ
อ่า ใช่ต้นพุทราใช่ใช่ก็ ทำให้พายภูเขาทองของพระองค์ท่านเนี่ยได้หลักขึ้นมาแล้วก็
โอ้
สามารถที่จะประจันแล้วก็สู้กับเอ่อช้างของฝ่ายตรงข้ามได้ใช่ครับก็
สุดยอดมากเลย
ทำให้พระองค์ท่านเนี่ยเอ่อสามารถ
ครับผม
ปลิดชีวิตของฝ่ายตรงข้ามได้ก็คือมังสังเกียรติตอนนั้น
โอ้โฮพี่
น้องอามแล้วก็ใช่ครับตอนกลับมาที่กรุงศรีอยุธยาแล้วเนี่ยท่านก็เลยมีอ่าการให้ปลูกพุทราเนี่ยเพื่อเป็นการรำลึกื
อ
นะครับในการศึกครั้งนั้นแล้วก็เอ่อปลูกพุทราขึ้นมานะครับแต่ว่าตอนที่เราเสียกรุงครั้งที่สองเนี่ยครับ
ม อืม ครับ
ต้นพุทราหลายต้นก็ถูกทำลายไปนะฮะแล้วก็
อ๋อ
มาช่วงสมัยรัชกาลที่สี่ท่านก็มีพระปฏิสันถานให้ปลูกขึ้นมาใหม่ครับเพื่อเป็นการ
อ๋อ
รำลึกถึงเหตุการณ์ครั้งนั้นนะครับปัจจุบันนี้พุทราพวกนี้ครับก็
อืม ครับ
หนึ่งได้ทำให้คนอยุธยาเนี่ยมีอาชีพ
อา
ใช่ครับเก็บพุทราไปขายในการแปรรูปเชื่อมบ้าง
อืม อืม อ๋อ ตากแห้ง
พุทรากวนบ้างเอาไปตากแห้งทำบ๊วยอะไรอย่างเงี้ยครับใช่ผม
อ๋ออ๋อสุดยอดมากเลยนะครับอันนี้ก็คือเป็นสถานที่ที่ตัวเอกของแมนสรวงนะครับได้ขึ้นมาถ่ายทำแล้วนะครับวันนี้อาร์มก็ต้องขออนุญาตนะครับถ่ายรูปนะครับเป็นการเซลฟี่เป็นที่ระลึกให้กับตัวอาร์มหน่อยนะครับผม
ครับผม ได้ครับได้ครับน้องอาร์ม
ครับ
กูชอบรำมาก
ทุกครั้งที่กูรำกูจะรู้สึกสง่างาม ภูมิใจ